สวัสดีครับวันนี้พบกับนิกนอนน้อยนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาใส่แงบฮะ นี่ครับแงบ เขาเอิ้นว่าแงบกบฮะ วิธีการใส่นะครับนี่เราต้องหาหนองเป็นเอาเจาะเอาเจาะแบบนี้ครับ
ฉันก็ใช้ทางน้ำไหลพี่ตี้ นี่
หนักเลยพี่
เนาะใส่แจนละ
ครับ เราจะปัดให้มันเป็นแปลนครับ การใส่แงบ
อ๋อใช่มันแหละ
นี่ครับ นี่คือปลาเข็งครับปลาเข็ง ที่เราจะเอามาใส่ครับ เราใส่ประมาณสัก 3-4 ตัวครับ ต่อ แงบหนึ่ง 3ใส่4ตัวครับ เพื่อล่อมันมา ถ้าใส่ตัวเดียวมันก็เข้าตัวเดียวครับ นี่ครับ เราก็ใส่น้ำตื้นๆหน่อยครับ เพราะว่าให้มันดีดตะแรบตะแรบ ครับเอาดินโปะหน่อยนิดนึงครับ กันมัน
เอาหญ้ามาปิดไว้
นะครับ ให้มันดีดตะแรบตะแรบอย่างนี้ครับเนี่ย ครับ เอาหญ้ามาปกไว้ นี่ไม่ได้กันอะไรกันคนรักครับ เดี๋ยวคนมาส่องเบิ่งเขาจะรัก ครับ ใส่เงียบ ประมาณนี้ครับ ให้ปลามันดีตะแรบตะแรบพอครับเสร็จไปแล้วลังหนึ่งครับ นี่ครับลังที่สอง ใส่ นะครับให้มันดังตะแรบตะแรบนี่แหละครับเนี่ย เราก็เอาดินปกข้างมันหน่อยนิดนึง กันกบหนี้ครับ
ตัวนั้นคือออกแล้วปลาเข็งเนี่ย
ง่ายตัวได้แหละ
นี่
มันคือออกได้ มันคือออกได้ ครับเนี่ยไม่มีคนรักหรอกครับ วิธีการใส่แงบครับ
เดี๋ยวแต่กระปู
<laughs> โอ้ยอยากว่าจะสัตว์มด
บ่มีพลาดตัวนี้ยังได้กับเขา
ร้อย อันนี้ผมว่าจะใส่5ตัวลองดูครับ ได้จำนวนตามจำนวนกบหรือเปล่า 1 3 4 5ตัวครับ ป้าบ
ปัดมันเป็น เฮียออกเลยตัวหนึ่ง
เนี่ยคือไปได้วะ ปัดให้มันเป็นแปลนครับ ทางเข้ามัน
ดึงโลดนี่
นี่ไปชิงก็ได้ ไปครับไป อ่ะเรียบร้อยครับ ครับทุกคนวันนี้ผมก็ใส่แง้มกบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับหัวซิงไคให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ